เขามีติดต่อครับแต่ว่าโอโอยังไม่ยังไม่ได้ตอบรับไปอะครับแต่ว่าเอ่อเท่าที่จะได้ร่วมงานกับซานดาร่าก็จะมีเอ่อ เป็นงานงานเสื้อผ้างานพรีเซนเตอร์อะไรอย่างเงี้ยครับน่าจะมีครับอ๋อใช่ครับก็มีมีผู้ใหญ่เขาดูให้อยู่ครับแต่ว่าคิวตอนนี้มันยังไม่ได้ครับเพราะว่าเราติดละครสองเรื่องครับโอ้ยังไม่ได้มีโอกาสดูเลยครับครับผมก็เอ่อถ้ามีโอกาสก็คงดีครับแต่ว่าตอนนี้ตอนนี้มันค่อนข้างแน่นครับใช่ครับก็ติดตอนนี้ผมถ่ายเอ่อจะเปิดกล้องบ่วงด้วยครับแล้วก็ยังยังถ่ายบัลลังก์ดอกไม้อยู่ครับไม่ได้ไปครับพี่พอดีเขาไปกับทางผู้ใหญ่ที่โอรู้จักอะไรเงี้ยพี่พี่พี่สาวอะไรเงี้ยเออของของต่างประเทศครับน่าจะฟิลิปปินส์อะไรเงี้ยฮะฟิลิปปินส์เหรอฮะใช่ครับก็ผมมีโอกาสได้ไปทำงานที่นั่นบ่อยอะไรเงี้ยครับก็ไม่นะครับก็ผมก็มีโอกาสก็อย่างสิ้นเดือนนี้ก็จะมีโอกาสไปที่จีนอีกครั้งหนึ่งครับไปกับทางทททครับก็ไปโปรโมทการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยครับก็เหนียวแน่นนะครับทุกครั้งที่โอไปเขาก็จะมาให้กำลังใจอะไรเงี้ยครับแล้วก็คอย เอ่อเขาก็มีเว็บแฟนเพจอะไรเงี้ยครับอยู่ตลอดแล้วก็คอยอัปเดตอะไรผลงานของโอครับให้คนจีนได้ดูครับใช่ครับผมก็ไปหลายเมืองก็จำไม่ค่อยได้ครับแต่ว่าเอ่อส่วนใหญ่ก็จะไปอย่างปักกิ่งเซี่ยงไฮ้อะไรเงี้ยครับแต่ปีนี้ เอ่อสิ้นเดือนนี้จะไปที่กวางโจวครับเอ่อเราก็จะมีหนังสั้นนะครับที่เคยถ่ายเอาไว้เนี่ยให้ให้คนจีนได้ดูครับแล้วก็แนะนำสถานที่ท่องเที่ยวมีเล่นเกมมีร้องเพลงมีพูดคุยอะไรเงี้ยแฟนคลับใช่ครับก็ก็จะมาซะส่วนใหญ่ครับภาษาเรายังไม่มีโอกาสได้ฝึกครับก็จะเล็กๆน้อยๆทักทายแล้วก็จะมีเอ่อที่โอพอจำได้ ตั้งแต่ที่เคยร่วมงานกับทางนู้นมาครับก็แต่ว่าก็ไม่ไม่ต้องห่วงครับเพราะเขามีล่ามมีอะไรอยู่แล้วครับแต่ว่าโอเองก็ในอนาคตก็จะทำให้ได้ครับ
โอ้ไปจีนคราวนี้หวั่นใจเรื่องห้างแตกอีกไหมคะคราวที่แล้วแตกไปแล้ว
ห้างไม่ ห้างก็คราวนี้คงไม่แตกครับเขาเขาคงค่อยๆเดินครับคราวนี้ไม่ก็ไม่ได้ save อะไรหรอกครับก็ไปปกติอะไรเงี้ยส่วนใหญ่ผมสงสารพี่ๆการ์ดนะครับเพราะว่าบางทีแฟนคลับเขาชนการ์ดเหยียบเท้าการ์ดอะไรอย่างเงี้ยทำอะไรไม่ได้ครับพี่ก็เดินตรงกลางนิ่งๆอะไรใช่ครับเพราะว่าเขาจะไม่ค่อยได้เจอเราอะไรเงี้ยเขาก็จะตื่นเต้นเป็นพิเศษเราก็เข้าใจครับก็ไม่มีนะครับเขาผมก็ยังไม่เคยโดนเอ่อสคงสแครชบีดที่จีนก็หนังก็ ตอนนี้ยังครับก็อย่างที่บอกครับติดละครก็ถ้ามีโอกาสก็คงรับครับก็เสียดายครับแต่มันก็ต้องเลือกครับพี่เพราะว่าถ้าเรา ถ้าเรารับปากผู้ใหญ่ไว้แล้วเราก็ต้องทำให้ได้ให้เสร็จสำเร็จไม่นั้นเราก็จะทำทุกอย่างค้างไปหมดอะไรเงี้ยแต่งานหลักก็อยู่ที่ไทยครับก็ต้องเอางานที่นี่ก่อนนะฮะแล้วก็ถ้ามีโอกาสว่างแล้วก็ถ้าผู้จัดการผมดูให้ก็ไปได้ก็จะไปครับ